งั้นสินะ ตอนนี้คนของเฟเดเลียนถึงป่าทางเขตเหนือแล้ว หวังว่าจะถูกใจของขวัญต้อนรับที่ฉันส่งไปนะ ฉันคัดเลือกเด็กๆที่ชอบลิ้มรสเลือดสดๆกับเนื้อสดๆไปให้นะ เผลอแป๊บเดียวคาซิสมาอยู่อาคริเช่เกือบ1 เดือนแล้ว ตอนนี้ชีวิตประจำวันของฉันเอง ก็ใกล้จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อนคาซิสจะมาที่นี่ ฉันจะวางไว้ตรงนี้ รีบกินก่อนมันจะเย็นหมด
สีหน้าเธอดูไม่ดีเลยนะ
ช่วงนี้ฉันรับเลี้ยงผีเสื้อพิษ เลยให้ดื่มเลือดเยอะไปหน่อย ทั้งเพิ่มปริมาณยาพิษขึ้นด้วย ฉันมาส่งข่าวเกี่ยวกับคนของเฟเดเลียน ท่านไม่ห่วงพวกเขาด้วยไง
ถ้าเป็นอิซิดอร์ยังไงเขาก็จัดการได้อยู่แล้ว
หมายความว่าฉันดูแลพวกเขาได้ไม่ดีงั้นสิ ตอนนี้ปลดล็อกเรื่องพัฒนาการสัตว์ปีศาจยักษ์ได้ตามที่ต้องการแล้ว จะทำอะไร ใครอนุญาตให้จับมือฉันได้ตามใจชอบ
คนที่ทำมากกว่านี้โดยไม่ขอฉันก่อน ไม่มีสิทธิ์มาพูดแบบนั้นนะ นี่คือตัวตนที่แท้จริงของเธอสินะ
ก็เพราะท่านทำให้ฉันหงุดหงิดก่อนไงเล่า คาซิสถ้าฉันทรุดลงไปอีก แผนการทั้งหมดคงยุ่งเหยิง นี่มัน เพราะงั้นเขาเลยทำแบบนี้สินะ คาซิสเหมือนท่านจะลืมไปนะ ฉันเองก็คนของอาริเช่
ฉันรู้ดี
แล้วเวลาก็หมุนผ่านไปทีละนิด เหลืออีก1 วันจะถึงการประเมินประจำเดือน
ทุกคนตื่นแล้วไปรวมตัวกันข้างนอก มีผู้บุกรุก ฮ่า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 กำลังเบื่อเบื่อพอดีเลยแฮะ คนไหนเล็บสวยเป็นของฉันหมด
ใครเข้าคฤหาสน์คนแรกเป็นของฉัน
ฮ่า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 พวกหมาของเฟเดเลียนหรือ ไอ้พวกหนูทั้งหลาย มาทีไรฉันก็จับฆ่าทิ้งหมดทุกทีนะ คราวนี้คลานเข้ามาถึงข้างในเลยแฮะ
ท่านพ่อ เสียงอะไรคะ
ร็อกซาน่าเพื่อเธอยังไม่รู้ ไอ้เวรที่เธอดูแลยังหลับฝันหวานอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ลองไปตรวจดูซิ
คนของเฟเดเลียนบุกรุกเหรอคะ
ก็มีความเป็นไปได้สูงนะ
ค่ะ เข้าใจแล้ว
นี่สิ หูตาไว แถมลงมือรวดเร็วเหมือนฉันไม่มีผิด
ไปกัน
อะ คุณหนูร็อกซาน่า คุณหนูทำไมออกมาข้างนอกล่ะครับ ผมว่ากันไว้ดีกว่าแก คุณหนูพาของเล่นกลับเข้าห้องดีกว่าไหมครับ ตอนนี้มีผู้บุกรุกเข้ามาเป็นคนของเฟ
ชู ฉันรู้แล้ว เลยกำลังคิดอะไรสนุกๆอยู่นะ ตอนนี้ยังเป็นความลับ เพราะงั้นพวกนายช่วยเงียบไว้หน่อย ได้หรือเปล่า และฉันจะขอบคุณมากๆเลย
ครับ รับทราบครับ
ขอบคุณนะ ถ้าจับผู้บุกรุกได้แล้วท่านพ่อสั่งให้เอาไปไว้ตรงไหนหรอ
ห้องโถงชั้นหนึ่งตรงที่มีรูปปั้นครับ
งั้นสินะ ตั้งใจหาพวกมันดีๆล่ะ
เวลาทุกคนอยู่ต่อหน้าเธอใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวกันหมดเลยนะ
นั่นนะเรื่องปกติ มีแค่ท่านแหละแปลกอยู่คนเดียว เดินอ้อมมุมตรงนั้นไปจะเจอที่ที่ฉันเคยอธิบายให้ฟัง จนกว่าจะพ้นจากคฤหาสน์ห้ามวางใจเด็ดขาดเลยนะ คาซิส